สวัสดีครับผม วันนี้ ผมจะพามาติดตามชีวิตผมครับ ที่ใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพตอนนี้ครับ ในสภาวะ โควิดระบาดครับผมวันนี้ก็ติดไป 18,000 เกือบ 9,000 ครับผม ว่าใช้ชีวิต อยู่จังไดครับผม มื้อนี้เป็นวันเสาร์ที่ 31 ครับผม ผมสิเฮ็ด คลิปนี้ไป ฝากถึงพ่อแม่พี่น้องที่เป็นห่วงผมอยู่ทางบ้านนะครับผม เพราะว่าสิเป็นผมแล้วก็เป็นหลายๆคนนะครับ ผมมาเบิ่งสภาพ พื้นที่ตอนนี้ครับ แต่ว่าเหตุการณ์ก็ยังปกติอยู่นะครับผม นี่ก็สิเป็นสภาพซอยที่ผมอยู่นะครับบ้านเช่านะครับผม ผมก็สิย่างออกไปปากซอยนะครับ แต่ว่ารถก็ยังแล่นอยู่คือเก่าครับผม ผมสิไปซื้อของกินอยู่ตลาดนะครับ ก็สิประมาณอีกจัก300 เมตรนะครับผม มา300หรือ500 เมตรครับผม ก็สิเห็นว่ารถยังก็สิแล่นปกติครับผม คนก็ใช้ชีวิตกันปกติครับ เดี๋ยวไปเจอกันอีกที่หนึ่งอยู่ตลาดครับผม อันนี้ก็สิเป็นสี่แยกคลองตันครับผม เริ่มสิเข้าสู่ตลาดครับ คนสิคอย คิดว่าสิมารอซื้อยากันหลายครับผม เขาน่าจะบ่ให้เข้าร้านครับผม แต่ว่าทุกคนก็ยังใช้ชีวิตปกติครับผม พ่อค้าแม่ค้าคนก็ยัง ใช้ชีวิตกันปกติครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกขายของ อยู่ตรงสี่แยกคลองตันครับ โอ้แต่ว่าร้านยานี่ บอกเลยว่าตั้งแต่เช้าแล้วครับผม มาตลาดหม้องนี้ เข้าคิวซื้อแบบ หลายเลยครับ เขาน่าจะบ่ให้เข้าร้านนะครับผม เขาให้ยืนซื้ออยู่ข้างนอกครับ
แม่บ้าน10 คนน่ะคนละกี่ชั้นอ่ะคนละ7 ชั้นอ่ะ คนละ7 ชั้นมันบอก
เดินกันไปเรื่อยๆนะครับ คนเขาก็ยังใช้ชีวิตปกติครับ ที่เด็ดครับ รู้สึกว่ากระส่ายสิขายดีครับผม อันนี้ก็สิมาฮอดตลาดแล้วครับ ปกตินี่ผมสิขี่มอเตอร์ไซค์นะครับผม ผมสิบ่ย่างมานะครับ ตลาดก็สิมี เจลล้างมือครับ รู้สึกว่าคนเสียหลายนะครับมื้อนี้ครับ แต่ว่าก็หลายเกือบซุมื้อแหละครับ เพราะว่ามันต้องกินนะครับ ผมก็ต้องมาคือกันครับผม พ่อค้าแม่ค้าก็ยังคือเก่าครับ โอ้ เดินกันไปยาวๆเลยครับ ของกินตลาดนี้หลายครับครับ รถติดครับรถติด ตลาดนี้เป็นตลาดใหญ่นะครับผม ค่อนข้างจะกว้างครับผม ปกติแล้วผมสิขี่รถมาครับ นี่ก็สิเป็นตลาดที่ผมมาซื้อประจำนะครับผม เพราะว่าคนค่อนข้างจะหลายครับผม ผมก็เลยต้อง ถึงเลี่ยงออกมาซะก่อนครับ คนค่อนข้างจะหลายแฮงครับมื้อนี้ครับ ผมก็สิ ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ก็สิให้พี่น้องทั้งบ้านผมนี่แหละครับรู้จักว่าผมอยู่จั่งใดครับตอนนี้ แล้วก็ญาติๆพี่น้อง ทางกรุงเทพเขาอยู่กันก็สิประมาณนี้ครับ แล้วผมก็สิไปหาฟ้าวซื้อของกิน ก็สิฟ้าวออกมาครับ เพราะว่าอยู่โดนบ่ได้ครับ อันตรายแฮง จะได้ก็ฝาก คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ มาเบิ่งคลิปต่อไปครับผม